ไปเกี่ยวข้องไปพาดพิงกับคนดังในสังคมอีกหลายคนเลย หนึ่งในนั้นก็คือหญิงลีศรีจุมพลครับ หรือว่านางสาวธิดารัตน์ศรีจุมพล นักร้องลูกทุ่งชื่อดังครับ เธอก็ออกมานะบอกว่าหลังจากลุงพลถูกตำรวจจับในคดีที่เกี่ยวกับน้องชมพู่ เธอก็เล่าย้อนให้ฟังครับว่า ลุงพลเคยมาพักที่รีสอร์ทของเธอเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีที่แล้ว นะที่นาโพที่บุรีรัมย์ ตอนนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่าลุงพลอาจจะเป็นแพะตามสื่อออนไลน์ที่มีการวิจารณ์กันเป็นวงกว้าง ต่อมาก็เห็นภาพในข่าวช่วงลุงพลแถลง ลุงพลเขาก็ให้สัมภาษณ์ในสื่อ
อืม
บอกว่าวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยเป็นวันที่ตนไม่ได้เห็นหน้าน้องชมพู่เลย
ค่ะ
หญิงลีเขาบอกว่า เธอติดใจการให้สัมภาษณ์ลุงพลเรื่องนี้มาก เพราะว่า วันที่ลุงพลไปเที่ยวที่รีสอร์ทของเธอที่บุรีรัมย์เนี่ยเธอบอกว่าเธอได้คุยกับลุงพล และลุงพลก็เล่าให้ฟังว่า วันนั้นน่ะ ชมพู่รบเร้าจะไปด้วย
อ๋อ
บอกว่าถ้าพาหลานไปอ่ะหลานอาจจะไม่ตายก็ได้ ก็คือพูดลักษณะนี้เหมือนเจอเจอชมพู่ถูกไหม
เท่ากับ แสดงว่าเจอก่อนหน้านี้สิคะแต่หลังจากนั้นบอกว่าวันนั้นเขาไม่เจอเลยนะ
ครับ อืม ใช่ฮะมาให้สัมภาษณ์สื่อบอกไม่เจอแต่คุยกับหญิงลีหญิงลีบอกพูดเหมือนกับว่าจะเจอชมพู่
ค่ะ อืม
บอกคำพูดนั้นเธอติดใจและค้างคาใจมาโดยตลอดครับ
ในวันนี้ที่หญิงอยากจะยืนยันให้ทุกคนได้รู้จริงๆจากปากหญิงเนี่ยคือลุงพลเนี่ยยืนยันว่าน้องชมพู่อ้อนแอวไปด้วยถ้าผมเอาไปด้วยหลานผมก็คงไม่ตายเนี่ยหนูจะพูดคำนี้ได้เป็นร้อยเป็นพันครั้งโดยที่หนูมั่นใจคำนั้น
อืม
คือตั้งแต่เหตุการณ์ที่ลุงพลเขาไปเที่ยวรีสอร์ทเนี่ยเหมือนเขาก็ คบค้าสมาคมกันอยู่สักพักนะหญิงลีเขาพาไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วย
ค่ะ
สามสี่ งาน
ใช่ คือหญิงลีบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็เห็นลุงพลแบบ เหมือนเป็นคนจริงใจอะค่ะ
ครับก็เห็นพูด
ไม่ได้อยากจะหาเงินหาทองอะไร ก็อยากจะช่วยเหลือในจังหวะนู้นนะคะย้อนกลับไป
ใช่ ครับ บอกว่าตอนนั้นก็ดูพูดจาดีอะไรทุกอย่างดีแต่ตอนนี้เธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าเออมันก็เหมือนกับจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับเธอบอกว่าการออกมาพูดครั้งนี้ไม่ได้หวังจะไปทำร้ายใครนะเพราะลุงพลก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลยังไม่ตัดสินแต่ที่พูดเพราะไม่อยากจะมีอะไรติดค้างในใจ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดไม่พูดเรื่องนี้ก็จะฝังอยู่ในใจตัวเองไปตลอดหญิงลีก็บอกแบบนี้นะครับ